ดูไม้ที่ไม่สุกนะครับ เหตุผลที่มันไม่สุกก็เป็นเพราะว่าไม้มันใหญ่ครับ ไม้มันใหญ่ จริงๆเนี่ยไม้ใหญ่อย่างนี้ต้องเอาไว้ประมาณกลางๆเตา แต่เราเอาไว้ก้นเตาช่วงนี้ มันก็เลยไม่สุก พอมันไม่สุก เพราะว่าไม้มันใหญ่ จริงๆไม้ เนี่ยมันต้องตัดอีก ต้องตัดให้มันเล็กลงอีก เนี่ยอย่างเงี้ย มันต้องตัดให้มันเล็กลงอีก แต่พอดีเราไม่มีเวลาตัด แล้วเราก็ไม่มีไม้เล็ก ที่จะต้องใส่ตรงนี้ ตามจริงไม้เล็กๆต้องใส่ตรงนี้นะครับ แล้วไม้อันใหญ่อย่างนี้ก็ต้องใส่ประมาณกลางๆเตา เตามันถึงจะเผาไหม้ ได้หมด แล้วก็จะไหม้หมด ไม่เหลือ ทุก ชิ้นก็จะสุกหมดครับ แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ ใน เตาด้านล่างเผาใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็เหลือไม่เยอะนะ ประมาณสัก20 กว่าท่อนได้นะ ประมาณ20กว่าท่อน ที่ไม่สุก ก็ไม่ได้เป็นทุกเตานะครับ ไม่ได้เป็นทุกรอบ เป็นบางรอบ เพราะว่ารอบนี้มันจะมีแต่ไม้ใหญ่ๆอย่างนี้เลย ผมใส่เข้าไปนี่มีแต่ไม้แบบอย่างนี้เลยใหญ่ๆเลย ไม่มีไม้เล็กเลย มีแต่เนี่ยคือเล็กสุดละ แต่ก็ถือว่า ไม่เยอะนะ นิดเดียวที่มันไม่สุกเนี่ย นิดเดียวครับ